สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ คลิปนี้จะมาชวนทำน้ำพริกหนุ่มนะคะ นะคะ ตามวิธีของ ตาเผื่อนะคะ นี่นะคะ ได้พริกหนุ่มมาแล้วมีหัวหอมมีกระเทียมนะคะ เราใส่ฝาอบลมร้อนหรือว่าจะเอา ปิ้งบนถ่านไฟก็ได้นะคะ แล้วก็ปอกเปลือกพริกหอมกระเทียมออกค่ะ เสร็จแล้วก็ตำหอมกระเทียมก่อนนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยแล้วก็ ตำพริกนะคะ ถ้าเราจะใส่เป็นอย่างนี้มันจะเป็นเส้นยาวๆน่ากินนะคะพริกอ่ะ เสร็จแล้วตักออกมา ชิมดูถ้ามันยังเค็มไม่พอก็ใส่น้ำปลานะคะ เราก็จะได้น้ำพริกหนุ่มแบบนี้ค่ะ แล้วก็กินกับแคบหมูนะคะ
สวัสดีค่ะแม่ครู Sangiam Jongjit นะคะ กับนี้ชวนกิน น้ำพริกหนุ่มนะคะ มันต้องกินกับแคบหมูค่ะนี่วิธีกิน อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยนะเข้าปาก จะกรอบดังกรอบกรอบเลย ค่ะ